ส่วนละครคือเธอที่กำลังจะอวสานในคืนวันพุธนี้ คู่พระนางมาริโอ Yaya ก็มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆเหมือนกันค่ะ
เข้าโค้งสุดท้ายจริง ๆ แล้วค่ะสำหรับความรักของก้าวกล้าสายขิม งานนี้สีสันบันเทิงง้างความลับจากคู่พระนางสุดปังมาริโอ Yaya มา spoil กันก่อนใคร บอกเลย อี พี สุดท้ายมีครบทุกรสแถมด้วยเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนคาดไม่ถึงตามสไตล์ผู้จัดแอน ต้องมาลุ้นกันว่าความรักของทั้งคู่จะแข็งแกร่งฝ่าฟันอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาได้ไหม และจะจบแบบ happy หรือทรมานหัวใจ ห้ามพลาดคือเธอตอนจบคืนวันพุธนี้ค่ะ
ต้องบอกนะครับว่าละครคือเธอตอนที่แล้วพีคมากครับ ตอนจบ ตอนจบตอนนี้พีคกว่า
โหแบบเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ จนกว่าเราจะแบบจบกันได้สักทีก้าวกล้าก็เจอมรสุมทั้งในชีวิตส่วนตัวแล้วก็สภาวะอากาศเขาเจอมรสุมจริง ๆ
อารมณ์สองคนในเรื่องอะครับในตัวละครมันก็ค่อนข้างที่จะผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วก็มันก็เป็นช่วงที่ต้องแบบหาคำตอบสุดท้ายให้ได้อะไรเงี้ยครับก็ฝากให้ทุกคนให้กำลังใจทั้งสองคนทั้งก้าวกล้ากับสายขิมด้วยครับ